งั้นเรามาลองไล่กันดูทีละบอร์ดไหมครับ เช่นสองบอร์ดเนี้ยครับ มันเล่าเรื่องเดียวกันอยู่
ยังไงอะ พี่นึกว่าถ่ายเหมือนกันเพราะเป็นซีนเดียวกัน
ซีนเดียวกันครับ แต่ว่าวิธีการทำงานเนี่ยคนละแบบ เราจะเสียเวลาเพิ่มไปประมาณ สาม ชั่วโมง งั้นเราลองทำแบบนี้กันดูไหมครับ เดี๋ยวเราจะเป็นไปเน้นที่ตัว product มากขึ้น แล้วก็
เจ๋งอะไรอันทำไมรอบรู้เยอะจัง เห็นหน้าป๋อมเมื่อกี้ปะเงิบเลย ตอนที่พูดเรื่อง day for night night for day อะไรนั่นน่ะ เก่งอะรู้ตัวเร็วว่าอยากทำงานอะไร
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
โถ อย่าถ่อมตัวไรอัน ส่วนลูกพี่อะนะสี่ขวบละพอถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ก็เอาแต่บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ต้องรีบหรอกครับพี่ ยังมีอะไรให้ลองทำอีกตั้งเยอะแยะ ถึงรู้ว่าตอนนี้อยากทำอะไร พรุ่งนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้ครับ ค่อยๆลองทำไปครับ เดี๋ยวก็รู้เองว่าอยากทำอะไร
อืม
อ้าวไรอัน แวะดูเครื่องปริ้นให้พี่หน่อยสิ
แหม ไรอันเป็นครีเอทีฟนะ ไม่ใช่ support ไอ ที ใช้บ่อยเลยนะ
ก็วันนี้พี่ไอทีเขาลา
ได้ครับ เดี๋ยวผมลองไปดูให้ คือลูกค้านะก็ติดเท่ซะด้วยไง ขายงานอะไรไปนะ ขอใหญ่กว่านี้ ขอเท่กว่านี้
โห เดี๋ยวนี้มึงอัปเกรดว่ะ มึงเริ่มบ่นลูกค้าเยอะขึ้นแล้วนะ รู้ตัวปะ
ก็มันน่ารำคาญจริงๆนี่หว่า อยู่ที่นี่มาสามปีนะ โปรเจกต์เนี้ยวุ่นวายสุด
เอาน่ามึงบ่นมาทุกโปรเจกต์ แต่มึงก็ผ่านไปทุกโปรเจกต์นี่หว่า เฮ้ยมึง แค่นี้ก่อนนะ งานเข้ากูละ
เออคือพี่พายคะลูกค้ารีบกลับอะค่ะก็เลยจะขอขยับเอา product ขึ้นมาถ่ายก่อน
ขยับให้ได้ แต่ต้องถ่ายซีนนี้ให้เสร็จก่อน ต้องให้เวลาทีม art set product shot ไม่อยากเร่งเกินไป
ได้ค่ะ
นักแสดงเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวรอให้หัวหน้าพี่เข้ามาตัดสินใจอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอโทษที่มาช้านะคะ พอดีรถติด
อิจฉา ไปเจอกันได้ไงอ่ะ
อยากทำงานกับเพื่อนบ้างอะ
คิดถึงอาหารกองถ่ายที่ไทยสุดๆ กลับไปกูจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อให้ยับเลย
พรุ่งนี้ที่นัดไว้อ่ะห้ามเบี้ยวนะเว้ย
เดี๋ยวเฮาที่ถ่ายโฆษณาให้เราเนี่ยเขาจะพาผู้กำกับใหม่มาแนะนำนะ เขาทำงานอยู่ที่ฮ่องกงมาหลายปี ก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับมาตั้งนาน ฝีมือดีเลยล่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
คนนี้คุณเจนนะคะ ผู้กำกับที่จะมาทำงานนี้
สไลด์อันใหม่ที่ส่งมาให้นี่คืออัปเดตแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะไลอัน เดี๋ยวพี่ส่งสไลด์อันใหม่ให้นะ ส่วนไทม์ไลน์อ่ะเดี๋ยวพี่ส่งให้อีกทีนึง
เฮ้ยเดี๋ยว ขอคุยด้วยหน่อยดิ ฝากตัวด้วยนะครับคุณครีเอทีฟ
ผมเสียงฝากตัวพี่เจน พี่เป็นผู้กำกับแล้วนี่
เราดูโตขึ้นมากเลยนะ เปลี่ยนไปเยอะมากเลย มีอะไรที่ยังไม่เปลี่ยนไปบ้างไหมอ่ะ
แล้วพี่เจนน่ะ มีอะไรที่เหมือนเดิมบ้างหรือเปล่า
ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนั่นแหละ
แล้วทำไมไม่ติดต่อกลับมา คนรอก็รอไปเถอะ
กลัวใจอ่อนกลับมาก่อนนะดิ